ผมน็อตนะครับผมวันนี้ก็มากินโกโคลี่4กิโลแบบงงๆเหมือนกันไม่ได้ตั้งตัวเลยครับผม
6 นาทีของเจมอาจจะโดนทำลายนะเจมออกมานี่มีหนาวอ่ะ เอา เฮ้ย นี่ตากล้องนะเนี่ย เฮ้ย
สวัสดีด้วยนะครับผมน็อตนะครับผมวันนี้ก็มากินโกโคลี่4กิโลแบบงงๆเหมือนกันไม่ได้ตั้งตัวเลยครับผม
จะบอกไว้เลย คือสั่ง2 กิโลไว้ให้นะ
สั่งอ๋อ2กิโล
หรือว่าจะเอา4
2ดีแล้วครับผม2ดีแล้ว
โอเค
<laughs> เกือบแล้วตอนแรกก็ใจแป้วแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ผมหลอกน็อตว่าจะเอา4
อ๋อดี
หรือว่าจะเอา4ได้นะ
สบายใจแล้วครับตอนนี้
หรือตกลง2 นะ
4 กิโลก็สบายใจ
2กิโลสบายใจครับผม
อ๋องั้นก็เอาใจช่วยน็อตด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน็อตของเราจะกินได้กี่กิโลครับผม
ครับผม ครับผม สวัสดีครับผมน็อตนะครับผมวันนี้มากินข้าวแกงกะหรี่โกเคอรี่2กิโลครับผมหมดไหมไม่รู้แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
งั้นเดี๋ยวแบงค์จะนับนะ
ครับผม
9 8 7 6 5 4 3 2เอ้ยเริ่มแล้ว มือลั่น โอเค เผลอๆน็อตจะเร็วกว่าเจมาแน่ เป็นเล่นไป แก้ใหม่กันนี้ ก็มาอยู่ที่ตัวเอง
ทำเป็นเล่นไปนะครับ ไม่ถึง1 นาทีนะครับ แบ่งไปเกือบเกือบ 1/4แล้วนะครับทำเล่นไปนะครับผม
1.4 เอ้ยน็อตสอนสั่งสอนลูกรุ่นพี่เจมส์ดิ เอาเป็นเล่นนะจะ6 นาทีของเจมส์อาจจะโดนทำลายนะ
7ด้วยครับ
7ด้วย
ก็ข้าวแกงกะหรี่2 กิโลกรัมนะครับ ก็ที่ผม เคยว่าไว้นะครับว่าถ้าเกิดกินหมดนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักกินเต็มตัวได้เลยนะครับผม
เป็นนักกินสมัครเล่น ที่ไม่สมัครเล่น โอ้ย โอ้ย2 นาที
นะครับ
ไปไวมากนะ
นี่นะครับ
เจมออกมานี่มีหนาวอ่ะ
นะครับซ้อมไว้เพราะว่าคนต่อไปคือเจม
เขาทำมาแล้วนะ เขาทำรอแล้วนะ
ก็เนี่ยใส่เอ็มนักกิน ใส่เอ็มนักกิน
โอ้ยพี่หมอ3 นาที
นี่นะครับยังไม่ถึง3 นาทีนะครับครึ่งจานนะครับทำเล่นไปนะครับ นี่นะครับมุมสูงนะครับ3 นาทีนะครับผม ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ตอนที่ตัวเก่งกินนะครับครั้งแรกสุดนะครับ เก่งใช้เวลากินจานนี้นะครับ13 นาทีนะครับ
หมดนะหมด
หมดแบบ จุกแน่นเลยนะครับผม แล้วก็ของคุณเอ็กซ์นะครับที่เป็นสถิติประเทศไทยนะครับผม
13 นาที
ครั้งแรกสุดที่กินหมดนะครับ
กับเจมส์ได้ป่ะ
ใช่ครับตอนนั้นไปกับเจมนะครับคุณเอ็กซ์กินไป11 นาทีนะครับผม
โอ้โห เฮ้ยตอนนั้นแปลว่าแบงค์แปลว่าตอนนั้นแบงค์กินไวสุดใช่ไหมช่วงนั้นอ่ะ
โอ้โห
ถ้าไม่นับ ตำนานนะตอนนั้นแบงค์จะกินไวที่สุดแล้วนะถ้าไม่นับโอ๊ตกับพี่พีท
ใช่
ก็ตอนนั้นอ่ะผมจะกินไวที่สุดในรุ่นแล้ว โอ้ยภูมิใจภูมิใจเฮ้ยตอนนี้เฮียผักอะนะ เฮ้ยกูเป็นเล่นไม่ได้กินน้ำเลย เฮ้ย เพิ่งสังเกตนะเนี่ย กินได้ไงไม่กินน้ำ นักกินที่ไม่กินน้ำอะหายาก
ท่านผู้ชมครับไม่ถึง5 นาทีนะครับจะหมดจานแล้ว นี่นะครับข้างหลังนะครับเตรียมข้าวแกงกะหรี่2 โลอีกจานไว้รอน็อตไว้เรียบร้อยแล้ว
ได้หมดแล้วครับ5 นาทีผ่านไปครับ ไวมาก โอ้ยครั้งแรกของแบงค์กินตอนนั้นสถิติของแบงค์ที่ดีที่สุดในช่วงนั้นนะคือ6 นาทีกว่า เฮ้ย3ป่ะ3ว่า6ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้
นะครับยังไม่6 นาทีนะครับผม
เจมไม่ร้อนไม่หนาวแล้วเว้ย เอาเว้ย ตอนนี้6 นาทีแล้วนะฮะ น็อตทำก่อน7 นาทีน็อตโหดกว่าเจมส์นะ เอา เฮ้ย อันนี้ตากล้องเหรอเนี่ย เฮ้ย
ตากล้องกับทีมทีม
เจมส์ริมทีมนะเอ้ยแต่เจมส์สะดุดใช่ไหม
เอ้ยเจมส์บอกมาแล้วเจมส์บอกมาแล้ว
เจม
นี่คือหน้าใหม่นะครับ
มึงแพ้ตากล้องนะเจมส์
เจมส์
6 นาทีว่ะ เฮีย นิดเดียวอีกนิดเดียวน็อต เดี๋ยวเจมส์กดให้ ถ้าคุณยูดาดกดผมกดนะ อ้าปาก ไม่กินน้ำสักหยดเลยมึงเจมส์
เจมส์ 7 นาที
นะ อีกคำเดียวอีกคำเดียว อ้าปาก อุ้ย
ครับผมเท่าไหร่
โอ้ยสรุปเวลานะฮะตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวผมเข้าไปในกล้องเลยดีกว่า
<laughs>
ตอนนี้สรุปเวลาฮะน็อตกินไปทั้งหมด
โอ้6 นาทีแล้วครับผม
6 นาที55
โอ้ครับผมขอบคุณครับ
ถือว่าไวมาก
เดี๋ยวเมื่อกี้เจมส์กี่นาทีนะครับ
เจมส์7
2 ชั่วโมงนะครับโอ้โห
แต่เจมส์มีสะดุดนะตอนนี้ก็หมดไปแล้วของน็อตก็6 นาที55ครับเป็น challenge ที่แบบ
อ่า
สุดยอด
ครับผม
กินข้าวเช้ามาแล้วด้วย แล้วก็โดนลากมาถ่ายแล้วก็โดนลากมากินด้วย
<laughs> โดนเซอร์ไพรส์
โดนเซอร์ไพรส์ด้วยก็ขอฝากน็อตด้วยนะครับตอนนี้น็อตก็
<laughs> ครับผม
ไปแทบทุกช่องเลย
ครับผม
ไปแจมกับแนทกับเฮียยงไป หมดอ่ะ
อ่าครับผม
ก็เป็น นักกินรุ่นใหม่ที่แบบติดตามนักกินมาแล้วก็ตอนนี้จะผันตัวเป็นนักกินแล้วใช่ไหม
โดนพี่หมอดึง <laughs> เชิญชวนครับผม
อยู่กับพี่หมอนี่ไปไวนะไปไวหมายถึงเก่งหรือว่าไป สู้ๆโอเคงั้นก็ไม่มี
<laughs> ครับผม
ต้องให้น็อตเล่าประสบการณ์การแข่งครั้งแรกให้ฟังครับ
อะไรนะฮะ
การแข่งครั้งแรกของผมคือ ตอนเช้าก่อนแข่งงานแข่งมันจะเป็นช่วงกลางวันครับผมตอนเช้าผมก็สังเกตแล้วพี่หมอเขาอยากได้บัตรประชาชนผมเหลือเกินผมก็ไม่ให้สุดท้ายเขาอะใช้ทริคที่ว่า ซื้อตั๋วรถไฟครับผม ขอตั๋วขอบัตรประชาชนหน่อยผมก็หลงให้ไป แล้วเขาก็ยึดไปเลยครับผมหลังจากนั้นผมก็พยายามขอคืนยังไม่ได้สุดท้ายผมที่หน้างานแข่ง ผมก็ถามบัตรพี่หมอว่าบัตรประชาชนผมอยู่ไหน
อ่า
เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่พี่หมอครับผมเป็นเสียงพนักงาน
อ่า
อยู่นี่ใช่อันนี้ใช่ไหมคะ
ว่า อ่า
<laughs> นั่นแหละครับผมงานแข่งครั้งแรกของผมพี่หมอลงทะเบียนให้ครับผม
ตอนนั้นกินได้เยอะมากเลยนะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือไป เกือบเกือบ11จานครับ
โอ้ เยอะมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าว่าเราจะพาน็อตไปไหนอีกหรือว่าพี่หมอจะพาไปไหนอีกรอบ
ครับผม ครับผม
โอเคงั้นก็ขอฝากน็อตด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณวิไลด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ที่เป็นสักขีพยานนะครับวันนี้ก็โอ้ยรางวัล
อ๋อครับ
ไม่เปื้อนอะไรเลย มาแล้วนะฮะใบ
อืมครับผมอ๋อเฮีย
ยืนยืน
เป็นสักขีพยานครับ พี่หมอถ่ายรูปไว้นะ เป็นสักขีพยานครับกับเวลา6 นาที 56 วิ ถือว่าดีมากครับ
กล้องนี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน